สารวัตร กองกับการสืบสวนว่านี่เจ้าหน้าที่กรมปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่จากกองสืบ โจรมาหยังมานี่ เอาตอบตรงๆลูกผู้ชาย มาหยัง มันมีข้อมูลเนี่ยในโทรศัพท์นี่มาหยัง
นั่นแหละครับเอาตามนั้น
เอาตามบ่แม่นเอาตรงๆมาหยังมาหยิบ เมายายาบ้า เออเมาเมายาเนาะ ตามข้อมูลในโทรศัพท์นะมันมีข้อมูลมีอย่างมันเบิดการซื้อขายนี่นี่เด้อ ได้ยินบ่เอาเอาเบิ้งเพิ่นไปเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งนั่นเออตามภาพนี่ละ อยู่นี่นี่ละนี่ประมาณตัวไหนนี่เอาสี่เบิ้งแน่บักละ
โอ้แล้วครับ
เออสี่เบิ้งสี่เบิ้งก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ้ง
ในภาพเพื่อนแล้ว
เออ นี่ดีดี
ไม่ต่อ
มันมีการแซดกันนั่น
อืม มันจุกนี่ด้วย
นี่ ตกลงราคาซื้อขายกันหลายเป็นไดนี่ ฮะ
ผมโม่แล้วผมตีราคาครับผมหมื่นห้าเท่านั้นแหละ
หมื่นห้า สองลูกนี่นะ อันหนึ่งหรือสองกัน
เป็นสักสองเลยอ๋อสาม
สอง
สองขาดไปทางนึง
แพ็คสอง
ผมบ่ได้สั่งบ่ได้สั่งมาซ้ำ
อ่าก็บ่มีสีบ่ก็บ่มีสีชมพูว่ะยารอดนี่
เอ้า
แปลกนะ ปกติที่มีชมพูสอง
อ้าวไอ้บ้า ว่าในโทรศัพท์มันแตกเต็มอยู่มันจะปฏิบัติเขาจะสอบอีกทีนึงด้วย เอาเฮ็ดมันแล้ว
ผม
อ่ะ
ผมก็บ่ได้ว่าสิ
เออ โอ้ใช่แล้ว
ก็คือนี่แหละมียาอยู่สองมัดเนี่ยก็คือมัดหนึ่งก็มีอยู่สองพันเม็ดรวมแล้วเป็น สี่พันเม็ด อ่า